นไปบนนิยายเรื่องวันสิ้นโลกตอนที่ห้าสิบเก้าปลายักษ์หนอนยักษ์ หลังจากที่วิชาหลอมรวมเป็นหนึ่งของควางซางบรรลุถึงขั้นสูงสุดแล้วทำให้สมรรถภาพร่างกายของเขาก็พัฒนาเพิ่มขึ้นไปอีกขั้น และเมื่อเป็นเช่นนี้ ถึงแม้ว่าเงาขนาดใหญ่ใต้น้ำนั้นจะแวบผ่านใต้น้ำไปเพียงแค่ชั่วพริบตาเดียวก็ตาม แต่กลับถูกสายตาของควางซางจับจ้องไว้ได้ทัน เมื่อดูจากเงาลางๆนั้นแล้ว ไม่ว่าใต้น้ำจะเป็นตัวอะไร มันต้องใหญ่มากแน่ๆ ไม่ว่าหลิวซินหรือตัวลั่ว พวกเขาทั้งสองย่อมรู้ว่าควางซางไม่มีทางล้อเล่นกับพวกเขาในเวลาแบบนี้แน่ๆ ดังนั้นในตอนนี้ พวกเขาจึงทำการเล็งปากกระบอกปืนไปบนผิวน้ำ รวบรวมสมาธิเตรียมการป้องกัน ขณะที่ควางซางและพรรคพวกตื่นตัวเตรียมการป้องกันระวังภัยจากสัตว์ประหลาดใต้น้ำขนาดใหญ่ตัวนั้นไว้ ทันใดนั้น พื้นผิวน้ำที่อยู่ห่างจากด้านหลังของพวกเขาราวสิบเมตร ก็แหวกออกมาอย่างฉับพลัน จากนั้นบางสิ่งที่มีรูปร่างขนาดยาวเกือบสิบเมตร อีกทั้งยังมีความแข็งแรงอย่างถึงขีดสุด แผ่นหลังก็เต็มไปด้วยเนื้อปลายแหลมคม ราวกับสัตว์ประหลาดดราก้อนฟิชในตำนานเทพ จากนั้นมันก็กระโดดขึ้นมาเหนือผิวน้ำกลางอากาศในระยะทางไม่กี่เมตร พร้อมกับแทงซอมบี้ที่อยู่ใต้น้ำเหล่านั้นไปด้วย วินาทีต่อจากนั้น เสียงระเบิดอันรุนแรงก็ดังขึ้นมา ปลาดราก้อนฟิชได้หายลงไปในน้ำอีกครั้ง แต่ไม่นาน น่านน้ำแห่งนั้นก็เกิดคลื่นจำนวนมาก ราวกับน้ำต้มที่กำลังเดือดพล่าน เลือดสีม่วงคล้ำจำนวนมาก และซากศพที่แตกหักก็ทะลักผสมปนเปอยู่ในคลื่นที่มาจากใต้น้ำนั้น ก่อนที่ผิวน้ำนั้นจะถูกย้อมไปด้วยสีม่วงคล้ำอย่างรวดเร็ว เห็นได้ชัดว่า ปลารูปร่างขนาดใหญ่ตัวนี้กำลังกลืนกินซอมบี้เหล่านั้นอยู่ ให้ตายเถอะ นี่มันปลาขนาดใหญ่ตัวนั้น ในหนังเรื่องคิงคองในปีคศศูนย์ห้านี่ เมื่อเห็นภาพนั้น สีหน้าของควางซางก็แปรเปลี่ยนไปจนยากที่จะอธิบายได้อย่างถึงขีดสุด ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้ใช้โปรแกรมวิเคราะห์ที่ติดตั้งอยู่ในมือถือสแกนปลาตัวนี้ก็ตาม แต่ในเวลานี้เขากลับรู้สถานะของปลาดราก้อนฟิชขนาดใหญ่นี้อย่างชัดเจน ถึงอย่างไร คนที่เคยดูหนังเรื่องคิงคองปีศูนย์ห้าก็คงจะไม่เคยลืมเจ้าดินแดนใต้ท้องทะเลอันน่ากลัวชนิดนี้ได้ลง และเขาเองก็ได้เข้าใจแล้วว่าทำไมซอมบี้เหล่านี้ถึงได้มาถึงอย่างรวดเร็วขนาดนี้ แสดงว่าซอมบี้เหล่านี้ถูกกลิ่นอายชีวิตของปลาดราก้อนฟิชตัวนี้ดึงดูดเข้ามา แต่เนื่องจากปลาชนิดนี้อยู่ใต้น้ำกลิ่นอายของมันจึงถูกบดบัง ดังนั้นซอมบี้เหล่านี้จึงไร้เป้าหมาย จากนั้นก็ลอยไปลอยมาอยู่ในสวนแห่งนี้ สุดท้ายก็ถูกพวกเขาดึงดูดเข้ามา ถือโอกาสที่เจ้านี่กำลังล่าซอมบี้ออกไปจากที่นี่กันเร็ว และในเวลาเดียวกัน ตัวลัวก็ได้ตอบสนองกลับมา จากนั้นก็พูดด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึมว่า อาวุธของพวกเราใช้ฆ่าเป้าหมายที่อยู่ใต้น้ำไม่ได้ โดยเฉพาะเมื่อเผชิญหน้ากับเจ้านี่ ยิ่งทำอะไรมันไม่ได้เลย ถึงแม้ว่าปืนที่ใช้บ่อยๆในหนังจะสามารถยิงใต้น้ำได้ หรือมีคนสามารถยิงไปบนผิวน้ำพยายามที่จะฆ่าศัตรูที่อยู่ใต้น้ำก็ตาม แต่ในความเป็นจริง กระสุนเหล่านั้นถูกแรงต้านทานใต้น้ำสกัดไว้เกือบแปดร้อยเท่าของแรงต้านทานกลางอากาศ อีกทั้งปืนที่ยิงมีระดับความเร็วมากเท่าไหร่ กระสุนเหล่านั้นจะได้รับแรงต้านทานใต้น้ำมากขึ้นเท่านั้น ดังนั้น นอกจากอาวุธใต้น้ำชนิดพิเศษแล้ว ในกรณีที่มีศัตรูอยู่ใต้น้ำ อาวุธทั่วไปจะไม่สามารถคุกคามถึงตัวได้เลย ยกตัวอย่างเช่นปืนอาก้าที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลก ปืนที่มีอานุภาพร้ายแรงชนิดนี้ เมื่อยิงลงไปใต้น้ำก็จะถูกแรงดันน้ำกดเอาไว้เกือบหนึ่งเมตร ประสิทธิภาพในการสังหารถูกบีบลดลงเหลือเพียงเจ็ดสิบเซนติเมตร และเมื่อเป็นเช่นนี้ ถึงแม้ว่าปืนยาวจู่โจมและปืนกลในมือของควางซางและพรรคพวกจะมีพลานุภาพที่มากกว่าปืนอาก้าก็ตาม แต่ถ้าหากจะอาศัยอาวุธเหล่านี้สังหารปลายักษ์ที่อยู่ใต้น้ำ เกรงว่าคงจะเป็นเรื่องที่ยากมากเช่นกัน ระวัง อย่าคิดไปแหย่เจ้านี่เด็ดขาด หวังว่าเมื่อมันกินซอมบี้เหล่านี้หมดแล้วก็คงจะปล่อยพวกเราไป เมื่อได้ยินคำพูดของตัวลัว ควางซางก็พยักหน้า จากนั้นก็ขับเรือตรงไปริมชายฝั่งต่อ เพียงแต่ว่าเรือของสวนสาธารณะลำนี้ เป็นเพียงแค่เรือที่ใช้ท่องชมทิวทัศน์เท่านั้น ระดับความเร็วของมันจึงไม่ได้มากมายนัก ดังนั้นถึงแม้ว่าพวกของควางซางจะพยายามขับเร็วมากแค่ไหน แต่การจะข้ามทะเลสาบได้นั้นก็จำเป็นต้องใช้เวลาหลายนาทีเช่นกัน หากอยู่ในเวลาอื่นก็คงจะไม่มีปัญหาอะไร แต่เมื่อมันเกิดขึ้นในเวลานี้ นี่ถือว่าเป็นเรื่องคอขาดบาดตายเลยทีเดียว เมื่อเป็นเช่นนี้ ควางซางและพวกจึงกลั้นลมหายใจและมีสมาธิตั้งมั่น พลางระมัดระวังน่านน้ำที่กำลังเดือดพล่าน เนื่องจากปลาดราก้อนฟิชกำลังกินซอมบี้อยู่ใต้น้ำ พลางรักษาระดับความเงียบในการขับเคลื่อนเรือบนทะเลสาบไปยังชายฝั่งให้เบาที่สุด แต่ทว่าบ้านรั่วแล้วดันเจอฝนทั้งคืน ในขณะที่ควางซางและพรรคพวกกำลังรักษาความเงียบอยู่นั้น แต่แล้วเรื่องที่ไม่คาดคิดก็บังเกิดขึ้น ในขณะที่ควางซางและพรรคพวกกำลังขับเคลื่อนเรือไปบนน่านน้ำที่หนาแน่นไปด้วยสาหร่ายน้ำอยู่นั้น ผิวน้ำบริเวณรอบๆตัวพวกเขากลับเกิดการเคลื่อนไหวบางอย่าง จากนั้น หนอนที่มีลำตัวยาวประมาณครึ่งเมตรตัวหนึ่งก็แหวกว่ายออกมาจากใต้สาหร่าย หลังจากนั้นก็ปีนขึ้นมาบนเรือท่องเที่ยวลำนี้ทันที แบ่งเอ้ย มีเจ้าตัวนี้ด้วยเหรอเนี่ย ในขณะที่มองไปทางหนอนที่ออกมาจากสาหร่ายเหล่านี้ ควางซางก็อดที่จะสบถออกมาไม่ได้ หนอนที่ดูคล้ายตะขาบและแมงป่องผสมกันเหล่านี้น่ากลัวถึงขีดสุด ดูคล้ายกับสัตว์ประหลาดกินเนื้อที่กำลังปีนออกมาจากเหวปีศาจลึกยังไงอย่างนั้น พวกมันไม่เพียงแค่จะตัวใหญ่และมีความยาวเกือบหนึ่งเมตรเท่านั้น บนตัวของพวกมันก็ยังปกคลุมไปด้วยกรอบแมลงสีน้ำตาลอันแข็งแรงอีกด้วย นอกจากนี้ยังมีปากที่คมกริบราวกับคีมและเท้าที่แหลมคมราวกับหอก ทำให้มันดูเหมือนถูกติดตั้งอาวุธร้ายแรงเอาไว้ มันช่างน่ากลัวเกินขีดสุดจริงๆ แต่สิ่งที่น่าเหลือเชื่อที่สุดคือ พวกมันกลับมีหางเหมือนปลาด้วย ส่วนปลายของหางแบนราบนั้น กลับมีง่ามเคลือบพิษเอาไว้ ดังนั้นถ้าหากว่าไม่ทันระวังถูกเจ้าสิ่งนี้แทงเข้าแล้วก็ คงจะไม่ใช่เรื่องดีอย่างแน่นอน แต่ในเวลานี้ ควางซางก็นึกถึงหนอนชนิดนี้ออก ลักษณะที่เหมือนกันเช่นนี้ คล้ายกับแมลงที่น่ากลัวในหนังเรื่องคิงคองในปีศูนย์ห้าไม่มีผิด ส่วนอีกด้านหนึ่ง หลิวซินเองก็กำลังถือโทรศัพท์สแกนหนอนเหล่านั้นอยู่ จากนั้นข้อมูลที่เกี่ยวข้องก็ปรากฏขึ้นมาบนหน้าจอโทรศัพท์ของเขา ชื่อ สกอร์พินอส รูปร่าง ความยาว สองถึงสาม ฟุต ประเภท จัดอยู่ในไฟลัมอาโปรทอตตระกูลตะขาบ นิสัยการกิน กินทุกอย่าง ลักษณะพิเศษ เป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ มีพิษ สร้างอาณาเขตอันแข็งแกร่ง ที่มา หนังเรื่องคิงคอง สองศูนย์ศูนย์ห้า เชี่ย เจ้าสิ่งนี้มีพิษ ทุกคนระวังตัวด้วย เมื่ออ่านข้อมูลในโทรศัพท์แล้ว สีหน้าของหลิวซินก็แปรเปลี่ยนไปทันที จากนั้นก็ยกปืนเล็งไปยังเป้าหมายเตรียมยิง ได้บ้าไปแล้วเหรอ แต่ในตอนนั้นเองตัวลั่วกลับขัดขวางเขาแล้วด่าขึ้นว่า กระสุนที่พวกเราใช้มีแกนกลางเป็นโลหะ ได้จะยิงเรือให้ทะลุแล้วจมลงไปเป็นอาหารของปลายักษ์นั่นหรือไง ตัวลั่วพูดไปด้วยพลางใช้กริชในมือกวัดแกว่งขึ้นมาแล้วเสียบไปบนหัวของเจ้าสกอร์พินอสตัวหนึ่ง หลังจากนั้นก็ใช้เท้าข้างหนึ่งเตะร่างของตัวที่เหลือออกไปก่อนพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาว่า ใช้กริชและพลังเหนือมนุษย์จัดการมันสิ เข้าใจแล้ว เมื่อถูกตัวลั่วตำหนิหลิวซินก็ได้สติกลับมาทันที จากนั้นก็รีบทิ้งปืนสั้นและปืนยาวที่อยู่ในมือออกไป แล้วชักกริชสองด้ามที่เสียบอยู่ข้างเอวขึ้นมาแล้วฟันไปบนเจ้าหนอนเหล่านั้น ถึงแม้ว่าการใช้พลังความเย็นสังหารอาจจะมีพลังในการฆ่าที่แข็งแกร่งกว่าก็ตาม แต่เมื่อเห็นท่าทางที่ดุร้ายรวมไปถึงพิษที่มีกลิ่นคาวเลือดแผ่ซ่านออกมาแล้ว หลิวซินจึงคิดได้ว่าการใช้กริชมาต่อกรกับพวกมันน่าจะเป็นสิ่งที่ดีกว่า ส่วนอีกด้านหนึ่ง ควางซางก็หยิบกระบองเหล็กสีดำที่เดิมทีใช้เพื่อปรับเปลี่ยนทิศทางการเดินเรือในตอนที่เข้าใกล้ชายฝั่งเพื่อประคองเรือให้คงที่ขึ้นมา จากนั้นก็ทุบไปบนหนอนที่กำลังปีนขึ้นมาอย่างต่อเนื่องเหล่านั้นทันที พริบตาเดียวเสียงกระแทกและเสียงแตกหักอันรุนแรงก็ดังขึ้นมา สกอร์พินอสที่ปีนขึ้นมาบนเรือแต่ละตัวก็ถูกควางซางและพรรคพวกฟันจนฉีกไม่ก็ทุบจนแตกกระจายจนหมดสิ้น เลือดหนอนอันเข้มข้นก็ไหลนองออกมา ทำให้บนเรือลำนี้เต็มไปด้วยกลิ่นคาวเลือดที่น่าสะอิดสะเอียนและเหม็นไปทั้งลำ ในตอนนี้ควางซางและพรรคพวกไม่มีเวลามาสนใจกลิ่นที่น่าสะอิดสะเอียนเหล่านี้ เนื่องจากพวกเขาพบว่าหนอนเหล่านี้ไม่มีวันหมดสิ้น ราวกับพวกมันมีจำนวนที่เยอะจนไม่รู้จักจบจักสิ้น ไม่ว่าพวกเขาจะฆ่าไปมากเท่าไหร่ หนอนเหล่านั้นก็ยิ่งเพิ่มจำนวนมากขึ้นและปีนมาบนเรือจนกระทั่งมีบางกลุ่มคลานขึ้นมาบนตัวของพวกเขา พยายามโจมตีด้วยปากและฟันอันแหลมคมนั้นใส่พวกเขา ถึงแม้ว่าพวกมันจะถูกพวกเขาฆ่าตายอย่างรวดเร็วก็ตาม แต่พวกมันก็สร้างภัยคุกคามต่อพวกเขาไม่น้อยเลย นอกเหนือจากนี้ ดูเหมือนว่าเลือดของหนอนเหล่านี้จะมีฤทธิ์ในการกัดกร่อน ดังนั้นซากศพและเลือดของหนอนที่อยู่บนเรือยิ่งเพิ่มจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆส่งผลให้เรือลำนี้เกิดร่องรอยที่เกิดจากการกัดกร่อนเป็นจุดๆอีกด้วย และเรื่องที่ทำให้พวกเขาปวดหัวยิ่งกว่าก็คือ หลังจากที่หนอนจำนวนมากเหล่านี้ปีนขึ้นมาบนเรือแล้ว ดูเหมือนหนอนตัวอื่นๆก็ให้ความสนใจเรือลำนี้เป็นพิเศษด้วยเช่นกัน พวกมันเริ่มใช้ปากเท้าและหางพิษนั้นโจมตีเรือลำนี้ ส่งผลให้เรือลำนี้เกิดรูเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ถ้าขืนเป็นแบบนี้ต่อไป ไม่ช้าก็เร็ว เรือลำนี้ได้จมลงไปจริงๆแน่ ปัดซบเอ้ย เพื่อปกป้องหลิวซินและตัวลั่วที่มีสมรรถภาพด้อยกว่าตัวเอง ควางซางที่ยืนอยู่บนหัวเรือและต้องเผชิญหน้ากับหนอนเหล่านั้นมากที่สุดคนเดียว ดังนั้นถึงแม้ว่าเขาจะพยายามป้องกันมากแค่ไหนก็ตาม แต่ก็ยังไม่วายถูกหางพิษนั้นแทงหลายต่อหลายครั้ง แม้กระทั่งบนขาของเขาก็ถูกหนอนเหล่านั้นกัดไปหลายแผลจนมีเลือดซึมออกมาทีละน้อยเช่นเดียวกัน ถ้าไม่ใช่เพราะสมรรถภาพร่างกายที่แข็งแกร่ง แล้วก็พลังชีวิตและการป้องกันตัวเองจากวิชาหลอมรวมเป็นหนึ่งแล้วล่ะก็ บาดแผลสาหัสเช่นนี้หรือพิษร้ายแรงเช่นนี้ ก็คงจะฆ่าเขาตายไปนานแล้ว แต่ในเมื่อเป็นเช่นนี้กลับทำให้ความกดดันของเขาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อีกด้านหนึ่งสถานการณ์ของตัวลั่วและหลิวซินก็ไม่ได้ดีไปกว่าฮวางซางเลยแม้แต่น้อย ดูอันตรายและคับขันพอๆกัน บ้าเอ้ยตายซะเถอะ เมื่อเห็นว่าในตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นเรือหรือคนก็ต่างตกอยู่ในสถานการณ์คับขันพอๆกัน ควางซางที่ถูกหนอนเหล่านั้นโจมตีอยู่ก็ได้ระเบิดออกมาในที่สุด วินาทีต่อจากนั้น ควางซางก็ตะโกนออกมาด้วยความโกรธเคือง ลำแสงสีดำขาวอ่อนก็ลอยออกมาจากมือของเขาจากนั้นก็รวมตัวกันกลายเป็นพู่กันสีดำขาวที่ส่องแสงสีขาวเรืองรองราวกับหยกขาวด้ามหนึ่งอย่างรวดเร็ว และหลังจากนั้น ควางซางที่กำลังถือพู่กันพิพากษาที่ปกคลุมไปด้วยพลังเหนือมนุษย์ด้ามนี้ ฟาดไปบนตัวของหนอนที่อยู่เต็มเรือเหล่านั้นอย่างโหดเหี้ยมทันที พริบตาเดียว ลำแสงสีดำบนพู่กันพิพากษาก็ระเบิดออกพร้อมกับการปรากฏอักษรคำว่าตายออกมา หลังจากนั้นก็ระเบิดกลายเป็นม่านหมอกสีดำก่อนจะปกคลุมไปบนตัวของสกอร์พินอสเหล่านั้นอย่างรวดเร็ว หลังจากนั้น การสังหารหมู่ก็เริ่มขึ้น